อัปเดตทุกข่าวการซื้อขายนักเตะต้องที่คนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 ไม่ได้มีแค่ไก่สื่อเผยเดอะวินเทอร์บิ๊กทีมสนใจเพียบ ท็อตแนมฮอสเปอร์สอดเจองานยากอีกครั้งในการล่าตัวโคนี่เดวินเทอร์กองหลังดาวรุ่งของเจนัวหลังหลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันดาวรุ่งชาวเบลเยียมในวัย 23 ปีซึ่งลงเล่นให้กับเจนัวไป 26 นัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาปรับตัวเข้ากับเซเรียอาได้อย่างน่าประทับใจโดยแสดงผลงานได้อย่างมั่นใจและสม่ำเสมอและความสนใจจากสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเพิ่มมากขึ้นโดยทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ต่างเฝ้าติดตามความก้าวหน้าของเดอะวินเทอร์อย่างใกล้ชิดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อะโมริมแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บและฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอและผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสได้ระบุตัวกองหลังเซเรียอารายนี้เป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายการเสริมทัพในช่วงหน้าร้อนนี้ฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ยังจับตาดูเดอะวินเทอร์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากอนาคตที่ไม่แน่นอนของคริสเตียนโรเมโรโดยกองหลังแชมป์โลกรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแอตเลติโกมาดริดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามยังมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่พร้อมจะเข้าร่วมวงในดีลนี้เช่นกันโดยเดอะแฮมเมอร์สมองว่าเดอะวินเทอร์เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับระบบของแกรมพอตเตอร์ส่วนวูฟเป็นอีกทีมจากอังกฤษที่ติดตามดูแข้งชาวเบลเยียมรายนี้มาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและประทับใจพัฒนาการที่สม่ำเสมอของเขาในอิตาลีความสนใจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอังกฤษเท่านั้นยังมีบรูเซียดอร์ทมุนด์และบาเยิร์นมิวนิกที่ต่างสนใจเดอะวินเทอร์โดยโปรไฟล์ของเขาตรงกับความชอบของยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมันที่ต้องการกองหลังดาวรุ่งและสามารถปรับตัวเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ได้ดีนอกจากนี้ยังมีสโมสรต่างๆในเซเรียอาอิตาลีรวมทั้งอินเตอร์มิลาน นาโปลี และโรม่าก็จับตาดูเดวินเทอร์เช่นเดียวกันแต่ด้วยความต้องการจากทั่วทั้งยุโรปที่เพิ่มมากขึ้นพวกเขาอาจต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการทำสงครามราคาที่อาจเกิดขึ้นได้ท้ายนี้เป็นที่เชื่อกันว่าเจนัวตั้งราคาประเมินของเดวินเทอร์เอาไว้ที่ 30-35 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลสำหรับดาวรุ่งที่มีศักยภาพรายนี้ นาโปลีปิดดีลโนอาลังรอตรวจร่างกายและเปิดตัว โนอาลังกองหน้าของ PSV Eindhoven ตกเป็นข่าวย้ายมาอยู่กับนาโปลีเรียบร้อยในเวลานี้ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเกี่ยวข่าวลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนทีมจากเมืองเนเปิลส์ตกเป็นข่าวกับนักเตะแนวรุกหลายคนหลังคว้าเควินเดบรอยมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดดูเหมือนว่าลังจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของแชมป์กัลโช่เซเรียอาหลังนาโปลีตกลงจ่ายเงินด้วยค่าตัวจำนวน 28 ล้านยูโร โนอาลังไปนาโปลี here we go PSV ไอโอเฟนและนาโปลีแลกเปลี่ยนเอกสารสำหรับปีกซ้ายดัชเพื่อให้ย้ายมาสโมสรในอิตาลีแพ็กเกจ 28 ล้านยูโร พร้อมเงื่อนไขการขายต่อได้รับการตกลงแล้วโดยทำสัญญาระยะยาวเรียบร้อยมีมูลค่า 2.8 ล้านยูโรต่อฤดูกาลขั้นตอนต่อไปการตรวจร่างกายถูกจองคิวเป็นที่เรียบร้อยโรมาโน่ระบุ อินเตอร์ไมอามี่จับจ้องเดอปอสอแยกทางตราหมี รายงานข่าวจาก ESPN เปิดเผยว่าตราหมีแอตเลติโกมาดริดพร้อมปล่อยตัวโรดริโกเดอปอกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากเจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับอินเตอร์ไมอามี่อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวคนเดียวกันระบุว่าดิเอโก ซิเมโอเน่กุนซือของทีมไม่เห็นด้วยกับการปล่อยตัวเดอปอออกไปเนื่องจากเขาถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมมิดฟิลด์วัย 31 ปีลงสัญญากับทีมเพียงแค่ 1 ปีและแอตเลติโกมาดริดต้องการหลีกเลี่ยงการเสียผู้เล่นไปแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2026 มีรายงานระบุว่าอินเตอร์ไมอามี่กำลังจับตามองสถานการณ์ของสัญญาเดอปออย่างใกล้ชิดและมีแผนจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมโดยเชื่อว่าการมีลิโอเนล เมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาจะเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ช่วยโน้มน้าวเขาอย่างไรก็ตามอินเตอร์ไมอามี่ไม่สามารถจ่ายค่าตัวในระดับที่แอตเลติโกมาดริดต้องการได้แม้ว่าทั้งสองสโมสรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแหล่งข่าวอีกแห่งระบุด้วยว่าหากเดอปอย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หนึ่งในเป้าหมายหลักที่แอตมาดริดเล็งเอาไว้เพื่อทดแทนตัวเขาก็คือคาบี้เกรากองกลางของบาเลนเซียซึ่งเคยเกือบย้ายมาแอตมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว กาลาตาสรายยื่นแล้ว 50+5 ล้านยูโรขอซื้อโอซิมเฮน รายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่ากาลาตาสรายยอดทีมแห่งลีกตุรกี ยื่นข้อเสนอเบื้องต้น 50 ล้านยูโร พร้อมโบนัสอีก 5 ล้านยูโรในการขอซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลีแล้ว ก่อนหน้านี้กองหน้ารายนี้ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยมีรายงานว่าทั้งปีศาจแดงอาร์เซนอลและเชลซีต่างก็ให้ความสนใจเช่นกันอย่างไรก็ตามนักเตะทีมชาติไนจีเรียรายนี้ไม่ได้ไปเล่นในลีกระดับท็อปของยุโรปแต่ย้ายไปร่วมทีมกาลาตาสรายในลีกตุรกีด้วยสัญญาแบบยืมตัวแทนในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และซัมเมอร์นี้โอซิมเฮนก็ยังหนีไม่พ้นข่าวการย้ายทีม หลังไม่อยู่ในแผนการนำทีมของอันโตนิโอคอนเต้แล้ว อย่างไรก็ตามเจ้าตัวปฏิเสธข้อเสนอเงินก้อนโตจากสโมสรอัลฮิลาลของซาอุดิอาระเบีย และตั้งใจจะอยู่ค้าแข้งที่ตุรกีต่อไป รายงานล่าสุดจากโรมาโนเผยว่ากาลาตาสรายยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้กับนาโปลีพิจารณาแล้วที่มูลค่า 50 ล้านยูโรพ่วงกับโบนัสอีก 5 ล้านยูโรขณะที่นาโปลีต้องการค่าตัวนักเตะมากกว่านั้นสำหรับเดี๋ยวนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสร ส่วนอัลฮิลาลยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หลังพวกเขาพร้อมจ่ายเงิน 75 ล้านยูโรตามที่นาโปลีต้องการ แต่ติดตรงที่โน้มน้าวใจโอซิมเฮนไม่สำเร็จ อีลังกาซบนิวคาสเซิลสาลิกาดงคว้าอดีตแข้งแมนยูค่าตัว 2,400 ล้านบาท นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแอนโทนี อีลังกาปีกทีมชาติสวีเดนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สำเร็จที่ราคา 55 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,420 ล้านบาท ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ โรมาโนยืนยันผ่าน X พร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าเจ้าป่าตกลงขายอีลังกาให้กับสาลิกาดงเรียบร้อยที่ราคา 55 ล้านปอนด์ส่วนค่าเหนื่อยและสัญญานั้นนิวคาสเซิลก็สามารถตกลงกับฝั่งนักเตะได้แล้วเช่นกัน ด้านเดวิดออนสตินอีกหนึ่งนักข่าวระดับท็อปต้นสังกัด The Athletic ระบุว่าอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย 23 ปี จะเข้ารับการตรวจร่างกายภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ก่อนจะลงปากกาสัญญาร่วมทัพสาลิกาดงยาว 5 ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 ทางนี้อีลังกาลงเล่นให้กับฟอเรสต์ไปทั้งสิ้น 82 นัดทำไป 11 ประตูกับอีก 21 แอสซิสต์ แมนซิตี้จ่อคว้าดุมฟรีสแทนวอลเกอร์รีบปิดดีลก่อนหมดค่าฉีกสัญญาสุดถูก แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดฉากเจรจาดุมฟรีสแบ็คขวาของอินเตอร์มิลานหวังปิดดีลก่อน 15 กรกฎาคมนี้เพื่อใช้สิทธิ์ค่าฉีกสัญญา 22 ล้านปอนด์หลังปล่อยคายวอลเกอร์ให้กับเบอร์ลี่เรียบร้อยเป๊ปลุ้นเสริมทัพด่วนก่อนบาร์ซ่าแย่งตัวแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ไปบ้างแล้วด้วยการเซ็นสัญญากับทิยานี่ไรเดอร์สรายานแชกีและรายานไอนูรีแต่หลังจากโละคายวอลเกอร์ให้กับเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในราคาเพียงแค่ 5 ล้านปอนด์หรือราว 220 ล้านบาทก็ทำให้ทัพเรือใบสีฟ้าจำเป็นต้องมาหาตัวแทนของกองหลังจอมเก๋าต่อจากกรณีดังกล่าวฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าทีมจากเอติฮัดสเตเดียมเริ่มเปิดฉากเจรจากับดุมฟรีสในเบื้องต้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์มีค่าฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างย่อมเยาเหลือเชื่อเพียงแค่ 22 ล้านปอนด์หรือราว 968 ล้านบาทเท่านั้นอย่างไรก็ดีรายงานเปิดเผยว่าค่าฉีกสัญญาดังกล่าวของนักเตะทีมงูใหญ่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้จึงหมายความว่าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการควักกระเป๋าจ่ายในราคาถูกเหลือเชื่อพวกเขาก็จะเป็นต้องรีบปิดดีลให้ได้โดยเร็วเนื่องจากมีบาร์เซโลนาแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับดุมฟรีสเช่นกันแม้จะเป็นที่คาดการณ์กันว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกมีภาษีที่เหนือกว่าเนื่องจากพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอเจนต์ของสตาร์ในวัย 29 ปี โกนาเต้เลือกเรอัลมาดริดหากลาลิเวอร์พูลหลังหมดสัญญา 2026 อิบราฮิมา โกนาเต้เซนแบ็กชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดทีมเดียวเท่านั้น หากเขาโบกมือลาทัพหงแดง จากการรายงานข่าวของซาชา ทาโวริเอรีนักข่าวชื่อดังชาวเบลเยียม ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะทัพหงแดงกำลังตกเป็นกระแสข่าวเรื่องนักเตะกำลังหลักหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอีบูยังไม่มีความคืบหน้าเลย ซึ่งสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 และถ้าหากทำไม่สำเร็จนักเตะจะสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2026 ทันทีสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันมีความเป็นไปได้ว่าโกนาเต้อาจต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์แบบฟรีเอเจนต์และอาจย้ายไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดเหมือนกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะเดียวกันคนใกล้ชิดของโกนาเต้อ้างว่าดาวเตะเฟรนช์แมนอยากย้ายไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การเจรจาเรื่องสัญญากับลิเวอร์พูลไม่มีความคืบหน้าที่สำคัญนักเตะมองว่าการไปเล่นให้กับราชันชุดขาวจะเป็นการยกระดับอาชีพของตนด้วยทางนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าเรอัลมาดริดแสดงความสนใจอยากได้โกนาเต้มาร่วมทัพแต่จากกรณีที่ประกันหลังชั้นยอดทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์นั่นอาจทำให้สโมสรชั้นนำในยุโรปคงจับจ้องสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เคยอยากได้ตัวนักเตะมาก่อนหน้านี้ด้วย นักข่าวดังยันลือมั่วหลุยส์ ดิอาซยังไม่ตกลงซบบาเยิร์น ฟลอเรียน เพรเทนเบิร์กเกี่ยวข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะจากสกายเยอรมันยืนยันชัดเจนว่าหลุยส์ ดิอาซยังไม่ได้ตอบตกลงย้ายซบบาเยิร์นมิวนิกแม้เสือใต้สนใจจริงและติดต่อฝั่งลิเวอร์พูลแล้วแต่ยังโดนปฏิเสธข้อเสนอพร้อมระบุยังมีอีกหลายสโมสรที่พร้อมล่าลายเซ็นปีกทีมชาติโคลอมเบียรายนี้หลุยส์ ดิอาซปีกดาวดังทีมชาติโคลอมเบียของลิเวอร์พูลไม่ได้ตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกตามที่มีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้ตามการรายงานจากฟลอเรียน เพรเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวลูกหนังเมืองเบียร์แห่งสกายเยอรมนีก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือออกมาว่าดาวเตะจอมพลิ้วในวัย 28 ปีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับบาเยิร์นได้เป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่การเจรจาเรื่องค่าตัวการย้ายทีมระหว่างทั้งสองสโมสรเท่านั้นอย่างไรก็ตามล่าสุดเพรเทนเบิร์กคอนเฟิร์มผ่าน X ว่าทุกฝ่ายได้ปฏิเสธเรื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแต่บาเยิร์นยังคงไม่ยอมแพ้กับการล่าตัวหลุยส์ ดิอาซถึงแม้เมื่อสัปดาห์ก่อนมักซ์ เอเบอร์ผู้จัดการกีฬาของเสือใต้มีการโทรศัพท์ไปคุยกับฝั่งลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามเกี่ยวกับหลุยส์ ดิอาซและได้รับคำตอบจากหงแดงว่านักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขายก็ตามนอกจากนี้เพลเทนเบิร์กเสริมว่าบาเยิร์นยังคงมีการติดต่อกับเอเจนต์ของดิอาซอยู่เรื่อยๆและมีอีกหลายสโมสรที่อยากได้แข้งรายนี้ไปร่วมทัพ หากคอบอลชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel แห่งนี้เช่นเดิม